เรียนต่อไอร์แลนด์พร้อมทำงาน สมัคร หก เดือน ได้เรียนฟรีอีก สอง เดือน ค่าเรียนเพียง เก้าหมื่นห้าพัน บาท ทำไมต้องเรียนต่อไอร์แลนด์ ทำงานได้ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สมัครเรียนภาษา หก เดือน รับวีซ่า แปด เดือน อยู่ต่อวีซ่าได้ถึง สอง ปี นักเรียนได้วีซ่า แปด เดือน เรียน ยี่สิบห้า week และ holiday ได้ประมาณ สิบ week เราไปดูเหตุผล ทำไมต้องไปเรียนต่อที่ไอร์แลนด์กัน ไอร์แลนด์เป็นหนึ่งในประเทศที่มีระบบการศึกษาที่ดีที่สุดในโลก โดยชื่อเสียงด้านการศึกษามาตรฐานสูงที่มีมาเป็นเวลานานนี้ มีรากฐานมาจากการยึดมั่น รักษาความเป็นเลิศดังต่อไปนี้ หนึ่ง ไอร์แลนด์เป็นประเทศเดียวที่พูดภาษาอังกฤษในเขตยุโรป สอง ไอร์แลนด์มีการศึกษาและการลงทุนเพื่อคุณภาพชีวิตสูงที่สุด สาม ไอร์แลนด์สร้างบัณฑิตที่โดดเด่น มีความคิดสร้างสรรค์ สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ และมีความพร้อมสำหรับตลาดแรงงาน สี่ ไอร์แลนด์มีปฏิสัมพันธ์กับทั่วโลก และเป็นศูนย์กลางของบริษัทชั้นนำของโลกมากมาย อย่างเช่น Google และ Facebook ที่มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ไอร์แลนด์ ห้า ไอร์แลนด์ยังมีสิ่งแวดล้อมและสังคมที่ปลอดภัย เป็นมิตร ช่วยให้นักเรียนมีชีวิตวัยเรียนที่สนุกสนาน และกระตือรือร้นอยู่เสมอ หก ไอร์แลนด์อนุญาตให้นักศึกษาต่างชาติทำงานนอกเวลาระหว่างเรียนได้ และสามารถอาศัยต่อได้ สิบสอง เดือนหลังจบการศึกษา เนื่องจากเป็นประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการเหมือนกับประเทศอังกฤษแล้ว และประเทศไอร์แลนด์ยังมีคุณภาพด้านการศึกษาเป็นเลิศ หลังจากเรียนจบ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ดึงดูดนักศึกษาต่างชาติให้เข้ามาเรียนต่อที่ไอร์แลนด์ไม่แพ้จากความเป็นเลิศทางวิชาการ เพราะหลังจากเรียนจบที่ไอร์แลนด์มีโอกาสทางด้านการทำงานอยู่สูงมาก เนื่องจากบริษัทใหญ่ๆหลายแห่งอยู่ที่นี่ แปลว่าที่นี่ยังต้องการแรงงานอยู่อีกมาก สนใจสอบถามและสมัครเรียนต่อที่ประเทศไอร์แลนด์ ปรึกษา Thai Study Abroad ได้เลย